นะคะคุณพร
จังหวัดเชียงใหม่เราในฤดูกาลนี้ด้วยท่านสามารถไป
ใส่ให้สนุกนะครับภายในงานวันนี้แทน ซึ่ง นำเรียนว่า นำมาซึ่งการสร้างงานสร้างรายได้สร้างชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านศิวะธมิกานนท์รองผู้ว่าราชการ
เดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกได้รังสรรค์นะ
การผลิตผ้านะคะเป็นการทอผ้าฝ้ายด้วยมือใช้กระบวนการ
ค่ำคืนนี้โดยคุณกุสุมาน พงษ์สิทธิถาวรค่ะ
กล้องอาจจะไกลสักเล็กน้อยนะคะอยู่ตรงนู้นนะคะกล้องหลักนะคะ สวยงามและดูดีทั้งสองท่านเลยนะคะ
แบบหนึ่งของผ้าไทยในลักษณะ business casual และ
ผ้าทอมือชนเผ่าดาราอังพร้อมผ้าคลุมไหล่สีธรรมชาติค่ะอำเภอท่านนะคะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของดีของอำเภอท่านมานำเสนอของการแต่งตัวสำหรับคนทำงานยุคใหม่ที่ต้องการความลงวิธีคิดในการออกแบบและผลิตเสื้อผ้าซึ่งเป็นการพิสูจน์แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้เห็นว่าเศษที่ถูกมองข้ามสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งที่มีคุณค่า
และร้านระดาเดรสมีที่มีมากกว่าแค่ความสวยงาม ราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาในคอลเลกชันเสือจากร้านผกาพันธ์
มีการเดินโชว์ใน อีกรอบหนึ่งให้ท่านได้เห็นนะคะและได้ ใส่ผ้าสิ้นแบบนี้ไปงาน เชียร์นะคะ
คุณพานุวัฒน์ขุนทองในชุด Evening Dress ผ้าทอง
สงบร่มรื่นนะคะของหมู่บ้านแช่ช้างนะคะหมู่บ้านที่โอบล้อมด้วย
ในตรุษจีนปีนี้ค่ะ
กาพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ ในนวัตกรรมนะคะที่ใช้นะคะก็คือ ใน
คอลเลกชันนี้ค่ะ